สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่ห้าเดือนเมษายนค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ปู่เรามีแนวทางมาฝาก อ่าเป็นเลขยันซีทิศนะคะ ซึ่งยันซีทิศงวดที่ผ่านมาเนี่ย เขาโตตัดเลนหกสามสามหกค่ะพ่อพี่น้องคะนอกจากยันซีทิศแล้วมื้อนี้ปู่กะมีแนวทางครูจันทรมาบอกสามโตเม็ดเดียวพร้อมค่ะพี่น้อง เอาแนวทางแรกนี้นะคะ ของปู่ยาเทวดาในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อแล้วรวยห้าหกผมรวย channel ผมรวยมนต์รักบุญรับเส้นครับตกเปียเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะปู่
อืมว่าหันกับเขาเขาเจ็ดแปดได้วันวันนั้นอังคารนะ
ค่ะ
เออแปดเจ็ดนั่นนี่นะ
ค่ะปู่
ยันจีทิศเขาเขาสองตัว
ค่ะ
เอาเอาตัวยันจีทิศ
จะ ค่ะปู่
วันพุธ วันพุธ
ค่ะ
อืมเอาเขียนเอาเลยยันจีทิศ
ค่ะ
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดค่ะ
สี่หนึ่งแปดตอนนี้ก็อยู่กลางนี้ห้า
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยุ่นยุ่นกลางนี่ก็สองเก้าหก
สองเก้าหกค่ะ
เออยันจีทิศก็ว่ากันก็คือเดี๋ยวเพิ่นว่าก็ได้เพิ่นเขาอยู่ไม่ไม่ได้จับให้แต่ว่าจับเขาแต่อันพุ่นละอันอันเลขกันเลขตารางเขาทั้งสามตัวทั้งสองตัว
แม่นค่ะปู่
เขาทั้งสองตัวสามตัววันนี้ก็วันนี้ก็จับคู่ให้แล้ว
ค่ะ
จับคู่สามตัวเอามันมีอยู่นี่เอาแล้วว่ามันมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้าศูนย์เอาเอาเจ็ดเอา
ค่ะ
หลักร้อยเจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปดค่ะ
เจ็ดสองแปดสามตัวนี่
ค่ะ
คู่เดียวนี่ละเจ็ดสองแปดนี่หนึ่งสองแปดมันมันขามกันนี่
ค่ะ
ตอนนี้เอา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 คู่กันก็ได้โน้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาความฝันคู่คู่ฝันไหม
ค่ะ
มันมันเข้ากันนี่บานี้เอ่อบานี้เอา เอาสองเก้า
สองเก้าค่ะ
เออสองเก้าเฮ้ยเอาเอาเอาคู่นี้เพียงหือคู่นี้มันเคยออกเด้นี่ตัวกลางไหม
ค่ะ
ออกสามตัวเด้
ค่ะ
เอาอันเก้าห้าหนึ่งเหรอ
เก้าห้าหนึ่งค่ะ
อืมอยู่กลางกลางเก้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
อืมสองเก้าสองตัว
ค่ะ
มานี่ก็สองสี่
เจ็ดสองแปดนี่เอาบ่ค่ะปู่
บ่เจ็ดสองแปดนี่เพื่อผู้ที่ฝันเราผู้ฝันไหม
โอ้โอ้โอ้แล้วแล้วก็สองสี่นะคะปู่
เออสองสี่
ค่ะ
วันวันนี้ก็วันนี้ก็หกเอาหกแปด
หกแปดค่ะ
อืมสองเก้าสองสี่หกแปดแล้วก็เอาอีกตัวนึงก็ห้าหกเก้า
ห้าหกค่ะ
เออเลขงามมีวันพุธ
ค่ะ
นะก็บัดนี้ก็เป็นเลขสี่ทิศบัดนี้
ค่ะ
สี่ทิศสี่ทิศสี่ทิศเด้อสี่ทิศสี่ทิศเอาสี่ทิศนี่เอาเอาเอาสามเก้า
สามเก้าค่ะ
แล้วก็แปดสอง
แปดสองค่ะ
กลมวงกลมสี่ทิศมัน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 ทิศทิศเจ็ดนี่อยู่เทิงๆเด้อ
เอ่อสิบเจ็ดอยู่เทิงๆค่ะปู่
เออสิบเจ็ดอยู่เทิงแล้วก็อยู่อยู่ข้างๆอยู่อยู่ตรงกันนี่สามเก้ากับสิบเจ็ดบัดนี้ก็สองแปดตรงกันกับสี่ศูนย์
ค่ะ
เออกูเอาสองแปดกับสามเก้า
สองแปดกับสามเก้านะคะ
เออ
ค่ะปู่
เลข เลขเลขกันยันสี่ทิศบัดนี้ฝันเนี่ยฝันมัน
ค่ะ
ฝันกูจันทอนมามาหาเราอันปิ้งปลาแม่ปิ้งปลาสองตัวปลาตะเพียน
ค่ะ
ให้ผู้เฒ่าใส่บาตรว่าท่าน
ค่ะ
ให้ผู้เฒ่าไปใส่บาตรที่แน่ว่าท่านเลยถามเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเอาตัวมันเคยออกอยู่เด้ล่ะว่าท่านเพิ่นว่าปีกายปีนั้นปีเจ้าไปจับมันตายดูยากว่าท่าน
ค่ะ ค่ะ
มันออกตัวใดมันออกเจ็ดเจ็ดแปดสองนี่ล่ะ
เจ็ดแปดสองนะคะปู่
เออแล้วเพิ่นว่าเจ็ดแปดสองนี่ล่ะเพิ่นวิจัยก่อน
ค่ะ
ตอนนี้สองตัวก็เจ็ดแปด
ค่ะ
แล้วก็ สอง
แปดสองนะคะปู่
เออเจ็ดสองเป็นสิละ
ค่ะ
เออ เจ็ดสองเป็น ก็ฝันก็ฝันผู้จัดท่อน
ค่ะ แล้วเอาปลาตะเพียนมาให้สองตัวนะคะปู่
เออมาปิ้งปิ้งใส่บาตรผู้เฒ่าสองคนเนี่ย
โอ้ค่ะ
มีมีจีก็ เออ เอาเลขพิเศษวะ
เลขพิเศษมาจากไสค่ะปู่
พิเศษของปูไหม
โอ้ได้ค่ะปู่คะ
เออปูปูมากนะปูมากพิเศษ
ค่ะ
ตัวเดียวนี่
ค่ะ
สามสี่
สามสี่สิคะ
แล้วก็สิครับบอกว่า
ค่ะ
สามสี่ตัวเดียวนี่พิเศษ
ค่ะ เลขพิเศษตัวเดียวสามสี่ค่ะปู่
มันมาทีเดียวก่อน
อืมค่ะปู่
ตีมาแห้งเนี่ย
ค่ะ
พอเราหันกันว่าสามแห้ง
ค่ะ
แล้วสามใจนี่สามที
สีมาแห้งแล้วค่ะงวดนี้
เออเลขเลขวิ่งปูกะ วิ่ง วิ่ง สองวิ่งแปด
ค่ะ
ปูมาวิ่งสองวิ่งแปด
ค่ะ
วิ่งสองวิ่งแปดนี่แหละ
ค่ะ
วิ่งสองวิ่งแปดเลย ก็ฝันกูจะท่อน
ค่ะ
โอ้ฝัน เรามันขอพี่ๆก็แห้งแล้วเขาว่าเขา
อะไรนะคะปู่คะ
ตามขอพี่ๆก็แห้งแล้วแห้งลงไป
อืม ค่ะ
อันทั้งกว่าพี่ๆบานี้น้ำมุ่นมุ่นทั้ง เอ่อ ทั้งสตึกทั้งโคราชนี่ก็แห้งเนี่ยแห้งแรงไปเรื่อยบัด
ค่ะ
ปีนี้มันก็มันปรากฏการณ์เนี่ย
อืมค่ะปู่
เออปรากฏการณ์ที่ละ
ค่ะ
อันตรายเด้ น้ำทะเลก็น้ำน้ำทะเลก็ไหลลง ก่อน <coughs> บาดนี้มันสิพุ่งเป็น เอ่อยังขึ้น ขึ้นยากขึ้นมากกว่า
ค่ะ
บึ้งท่วมกรุงเทพเลยบัด
ค่ะ
สงกรานต์ สงกรานต์มันสิท่วมกรุงเทพ คนกรุงเทพเนี่ยหนีบ่ทันก็เสี่ยงๆแล้ว
ค่ะปู่
เออมันสิมากรุงเทพ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขึ้นมาว่าขึ้นไปอีสาน
ไหนนะคะปู่บ่ค่อยได้ยินอยู่นี่สงสัยลูกสิฟักอีหยังบุ
เออวันนี้ยืนเยอะมันมีขึ้นได้เนี่ย
ค่ะ เออค่ะลูกลูกชายเขาหน่อยเพิ่นฟักอีหยังบุอยู่ทางครัว ก็เลยบ่ค่อยได้ยิน
โอ้
โบกโบกอยู่
บ่ จบไป
ค่ะ
ใกล้จบไป
พอดีเวลาได้ค่ะปู่คะ
เออเดี๋ยวให้พรเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ทั่วประเทศเด้อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เบิ่งแล้วรวย ที่หาหกเบิ่งแล้วรวยchannel นี้เด้อเพิ่นให้พ่อได้มีกำลังใจ งวดนี้มักก็ สามสี่นี่ล่ะ
ค่ะปู่
ครับ เราบ่ได้ว่าบุญว่าล่างแต่มันมันเสมอกัน
ค่ะ
เออมัก มักปีสีมาแห้งอยู่ว่าหันสามมาแห้ง
ค่ะปู่
มาสามหกก็เอาไปเฮ็ดมันก็ได้สามหกแต่ว่ามักเก้าบ่เลยก็ได้ว่ามันออกไปแล้วเรียกว่าเก้าสามเหมือน
แม่นอยู่ค่ะปู่เนาะโอ้ย ค่ะ
อันนี้นี่ก็จะมา เอ่อเฮ็ดน้ำมนต์ก็ได้ อัน สองเจ็ดแปดอยู่ดิ
ค่ะปู่
อืม ทางเชียงใหม่ตัวมา เป็นดินใกล้ใกล้ ประเทศพม่าว่า มันบ่แต่บ่ได้บ่ได้ถล่มดอกแต่ว่ามันนั่น สั่นวิ่นไปพุ่นละปลอดภัย บ่มีไฟละ
ค่ะ ค่ะ
อยู่จากนอนหลับบ่มีหลุมมีไฟ
ค่ะปู่
เอฟซีก็เดินทางปลอดภัยมีโชคมีลาภวันที่สิบหก
ค่ะ
เมษายนเนาะ
ค่ะ ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เล่าอ่านำ แนวทาง ยันซีทิศเลขซีทิศแล้วก็ครูจันทรมาฝากนะคะพี่น้องคะสำหรับยันซีทิศแถวแรกนี่สี่หนึ่งแปดแถว แถวกลางเนี่ยห้านะคะแล้วก็แถวล่างสองเก้าหกปู่แล้วจับคู่ให้มื้อนี้ค่ะเก้าหาหนึ่งนะคะเก้าหาหนึ่ง สองเก้าสองสี่หกแปดแล้วก็ห้าหกนะคะพี่น้องคะมื้อนี้เลขสี่ทิศนะคะมีหนึ่งเจ็ด สองแปด สามเก้า สี่ศูนย์ปูแล้วเน้นสองแปดกับสามเก้านะคะพี่น้องคะเลขพิเศษเลขพิเศษมื้อนี้ปูมีเลขพิเศษมาฝากนะคะพี่น้องคะเลขพิเศษเม็ดเดียวก็คือสามสี่ วันนี้นะคะปูเราให้วิ่งสองกับแปดนะคะ ครูจันทรนะคะครูจันทรมาบอกเม็ดเดียวคือเจ็ดแปดสองค่ะพี่น้องคะเจ็ดแปดสองนะคะตัดเลนสองตัวก็จะเป็นเจ็ดแปด แปดสองกับเจ็ดสอง นะคะพี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทาง จากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ วันนี้นะคะแนวทางของปูงวดที่ผ่านมาเลขยันซีทิศนะคะเขามาเป็นโตตาเลนหกสามสามหก นะคะพ่อพี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ พี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่ก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะ พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ